สวัสดีค่ะ นู๋แนนจากร้าน Smile IT Service นะคะ วันนี้นะคะก็มารีวิวแกะกล่องงานซ่อมจากจังหวัดระนองนะคะ กันแต่เช้าเลย เมื่อสักครู่ได้ติดต่อลูกค้าไปรู้สึกว่าน่าจะเป็นเอ่อ Mac ไว้เป็น MacBook ไว้รุ่นเก่านะคะ เดี๋ยวยังไงเราก็มาลองแกะกล่องกันดูเลยนะคะ โอเค ก็มีบับเบิ้ลกันกระแทกใส่มานะคะ แล้วก็มีตัวกล่องของตัวเครื่องเขาเองเลย ห่อมาอีกทีหนึ่งนะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจส่งซ่อมก็ลองติดต่อสอบถามแอดมินทางหน้าเพจ Facebook เข้ามาก่อนเหมือนลูกค้าเคสนี้ได้นะคะ หน้ากล่องเนี่ยกรอกชื่อและเบอร์โทรติดต่อกลับและที่อยู่ส่งกลับให้ชัดเจนเลยนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยไม่ได้เขียนเบอร์โทรติดต่อกลับให้เรามาเขียนแต่ชื่อ ซึ่งทางร้านพอได้รับของแล้วก็ไม่รู้ว่าจะติดต่อลูกค้าไปทางไหน เลยต้องรอจนกว่าลูกค้าจะเป็นคนติดต่อเข้ามาหาเราเอง ซึ่งระยะเวลามันก็จะช้าขึ้นไปอีกค่ะลูกค้าโอเค นี่นะคะ เป็น MacBook เดี๋ยวเราลองมาเปิดกล่องกันเลยอ่าเป็น MacBook ไว้จริงๆด้วยค่ะ รุ่นนี้ก็ค่อนข้างจะหลายปีแล้วเหมือนกันเนาะอาการแจ้งซ่อมเนี่ยลูกค้าได้เขียนมาว่าเครื่องโดนน้ำ น้ำเข้าเปิดไม่ติดนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันสักหน่อย ฝาหลังนะคะก็มันก็ระบุว่าอื ที่ฝาหลังนี่คือ หาโมเดลไม่เจอนะคะ อ๋อ โมเดล เอ หนึ่งสามสี่สอง ค่ะ เป็น MacBook ไว้ ก็มี Serial Number บอกด้วย น็อตอะไรก็มาครบนะคะ แล้วก็รูปทรงก็จะประมาณนี้ค่ะ ลูกค้าบางคนอาจจะแบบใช้แต่รุ่นใหม่ๆ ยังไม่เคยเจอ MacBook ไว้ที่เป็นสีขาวทั้งตัวแบบนี้ นี่ค่ะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ โอเค สภาพจอก็ปกติค่ะ ไม่ได้มีการแตกร้าวอะไร เดี๋ยวลองกดเปิดเครื่องดู ก็เปิดไม่ติดนะคะ รูชาร์จก็รู้สึกว่าตัวนี้จะใช้เป็น MagSafe หนึ่ง เดี๋ยวยังไงก็ต้องส่งให้ช่างตรวจเช็คค่ะ เพราะว่าอาการโดนน้ำเนี่ย ความเสียหายมันค่อนข้างจะต้องเช็คให้ละเอียดก่อนว่า มันโดนน้ำอะไร เช่นบางคนน้ำเปล่า บางคนก็ฝน หรือบางคนน้ำอัดลมอะไรแบบนี้ค่ะ ความเสียหายมันก็ไม่แน่นอนนะคะ ต้องให้ช่างตรวจเช็ค หลังช่างตรวจเช็คเนี่ยก็จะมีการเสนอราคาให้ลูกค้า confirm ทาง ไลน์ แอดนะคะ เพราะว่าเวลาที่เครื่องมาถึงลูกค้า เอ่อ เครื่องลูกค้ามาถึงทางร้านแล้ว น่าจะมีการโทรแจ้งติดต่อกลับลูกค้าก่อน แล้วให้ลูกค้า add ไลน์เข้ามา เพื่อรับใบเสนอราคาก่อนที่จะยืนยันการซ่อมเพื่อเป็นหลักฐาน ช่างทางร้านถึงจะทำการลงมือซ่อมได้นะคะ ก็ตัวนี้นะคะ ถ้าตรวจเช็คเสร็จนะคะ สันนิษฐานว่านะเบื้องต้นนะนั้นว่าน่าจะมาจากฮาร์ดแวร์ด้านในมีปัญหา เพราะว่ามันโดนน้ำอาจจะเป็นที่เมนบอร์ด แต่ว่าความเสียหายไปถึงไหนและราคาเท่าไหร่เดี๋ยวต้องรอดูช่างเขาประเมินกันอีกทีนึง แล้วถ้าซ่อมเสร็จนะคะ เดี๋ยวแนนจะมารีวิวให้ดูว่าหลังการซ่อมซ่อมโดยการแก้ด้วยวิธีอะไร แล้วก็เครื่องสภาพหลังการซ่อมเป็นยังไงนะคะ วันนี้ก็จะมีเครื่องนี้แหละค่ะที่มารีวิวแกะกล่องให้ดูกัน แล้วก็ลูกค้านะคะที่ต้องการใช้บริการกับทางร้านสะดวกสาขาไหนเข้าสาขานั้นได้เลย ถ้าสะดวก walk in ไปหน้าร้านนะคะทางเราจะมีอยู่ สาม สาขา มีเมกะบางนาชั้น หนึ่ง มี Terminal Asok ชั้น สอง และมี Union Mall ชั้น บี หนึ่ง นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นลูกค้าที่อยากจะส่งมาซ่อมเหมือนลูกค้าเคสนี้นะคะ ก็ขอรายละเอียดการส่งซ่อมจากแอดมินที่กล่องข้อความในเพจ Facebook ได้เลยค่ะ ขอชื่อที่อยู่เบอร์ติดต่อนะคะ แล้วก็ลูกค้ารบกวนห่อ bubble กันกระแทกมาให้หนาๆเหมือนลูกค้าเคสนี้นะคะ แล้วก็ใส่กล่องซีลปากให้มิดชิดเลย จะหน้ากล่องให้ครบถ้วนนะคะ ผู้รับและผู้ส่งแล้วเดี๋ยวเวลาเครื่องมาถึงทางร้านนันจะรีบโทรกลับแล้วก็มารีวิวให้ดูกันแบบนี้นะคะ ส่วนอีกช่องทางหนึ่งก็เป็นช่อง YouTube ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโองานซ่อมของช่างแต่ละสาขานะคะ ของทางร้าน Smile IT เดี๋ยววันนี้แนนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ